สวัสดีครับชาว Mitsubishi Triton นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงระบบอ่า adaptive cruise control นะครับผมซึ่งมีติดตั้งมาใน Pajero ตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ขึ้นมาแล้วครับผมนะแต่ตอนนี้เอามาติดตั้งใน Mitsubishi Triton นะครับ ปี สิบหก นะครับ เพราะว่าตัว Mitsubishi Triton นี้ไม่เคยมีระบบนี้มาเลยนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ จะถูกติดตั้งไว้ใน Pajero นะครับ ปี สิบเจ็ด ขึ้นมาเท่านั้นนะครับผมและในเฉพาะตัวที่เป็นตัวท็อปเนาะถึงจะมีระบบ adaptive cruise นะครับ ตัว Triton ปี สิบหก นี้ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนกระจังตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ เอากระจังของ Pajero มาใส่แทน เพราะว่าตัวเรดาร์จะต้องใช้โลโก้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณออกมานะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นมันจะบังสัญญาณเรดาร์นะครับเลยต้องใช้ตัวนี้นะครับกระจังเดิมของไททันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเลยต้องดัดแปลงใส่กระจังตัวนี้ของ Pajero เข้าไปนะครับ อ่ามาดูข้างในเรือนไมล์นะครับ ตอนนี้เป็นเรือนไมล์นะครับของอ่า Pajero ปี สิบแปด นะครับ รถนี้เป็นรถอ่าไททันปี สิบหก นะครับนะนะครับ นี่เป็นไททันนะครับ เอาจอของ Pajero ปี สิบแปด ใส่นะครับ นี่เป็นไททันนะครับ ไม่ใช่ Pajero นะครับ ดูจากอ่าตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่าเป็นไททันปีเก่านะครับไททันปี สิบหก อันนี้ก็ทำการติดตั้งระบบ adaptive cruise control เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปขับทดลองดูนะครับ ว่าทำงานได้เหมือน Pajero หรือเปล่านะครับผมนะอ่าก็จะเป็นการทวนอ่าของบางท่านนะครับ แม้บางท่านใช้รถ Pajero อยู่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าระบบนี้ใช้งานยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆนะครับ ระบบ adaptive cruise control ก็คือปุ่มนี้นะครับผมนะการทำงานของเขาคือเขาจะมีเรดาร์จับด้านรถด้านหน้านะครับอ่ามีปรับระยะห่างได้จากปุ่มนี้นะครับนะกดลงไปทีนึงเห็นไหมขีดจะลดลงครับเนี่ยอันนี้คือให้รถอยู่ห่างไกลที่สุดนะครับ ลงมาก็กลางครับ ลงมาก็คือใกล้นะครับ เราสามารถเข้าไประยะใกล้กับรถข้างหน้าได้มากที่สุดนะครับ กรณีที่เขาจับเจอรถนะครับ สมมติวิ่งออกถนนใหญ่ไปแล้ว จะมีรูปรถขึ้นที่เรือนไมล์ด้านบนนะครับ ตรงขีดเส้นๆนะครับ จะขึ้นอยู่ตรงข้างบนนู้นนะครับนะก็แสดงว่าเขาจับรถเจอนะครับ เรากดล็อกเหมือน cruise control ปกติเลยนะครับตามมาทีหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือระบบยังใช้งานไม่ได้เพราะรถจอดนิ่งอยู่นะครับผมต้องความเร็ว สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะล็อกระบบ cruise control ได้ หรือกรณีที่เราวิ่งตามรถคันด้านหน้าอยู่ถึงรถจะความเร็วยังไม่ถึง สี่สิบ ก็สามารถกดล็อกได้นะครับ โดยที่เขาจะวิ่งตามความเร็วของรถคันหน้าไป โดยล็อกมาเป็นที่ สี่สิบ โดยออโต้นะครับ ก็จะวิ่งไปนะครับ ความสะดวกของมันก็คือเวลาเราวิ่งทางไกลหรือเราวิ่งในใน อ่าแหล่งที่มีรถค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะรถไม่ไม่หยุดนิ่งแต่ว่าเดี๋ยววิ่งไปแล้วก็ผ่อนลงวิ่งไปแล้วก็ผ่อนช้าลงอย่างเงี้ยนะครับมันจะเบรกให้เองนะครับ เราปล่อยขาออกจากเบรกปล่อยขาออกจากคันเร่งเลยนะครับมันจะวิ่งตาม ความเร็วแปรผันระหว่างรถของเรากับรถคันหน้านะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบเบรกไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเลย นะครับมันจะวิ่งไปเองนะครับถ้ากรณีรถหยุดสนิทประมาณสองวินาทีขึ้นไประบบนี้จะตัดนะครับแล้วมันจะแจ้งให้ ให้เราเหยียบเบรกเองนะครับแต่ถ้าเกิดรถหยุดนิ่งไม่ถึงสองวิหรือสามวิประมาณนี้ครับมันจะวิ่งต่อเองได้นะครับเพราะระบบยังไม่ได้ตัด นะแต่ถ้าเกิดระบบตัดแล้วเราก็ต้องล็อกใหม่เริ่มใหม่ นะครับก็เป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเกิดเราวิ่งทางไกลระยะ ยาวๆเลยเงี้ยเราก็จะวิ่ง ตามรถคันหน้าเวลารถคันหน้าเข้าความเร็วเขาผ่อนลงรถคันนี้ก็จะผ่อนตามลงให้อัตโนมัตินะครับและจนถึงว่ารถคันหน้าจอดสนิท รถคันนี้ก็จะจอดสนิทเหมือนกัน นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราออกไปลองวิ่งดู นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมา ทดสอบระบบ adaptive cruise control นะครับนี่ตอนนี้เรดาร์จับเจอรถนะครับเห็นรูปรถไหม นะครับข้างหน้ามีรถนะครับ ที่ที่จอเลยมันก็โชว์รูปรถขึ้นมานะครับตรงนี้ตั้งไว้ระยะไกลนะครับ ในกับก่อนมาใกล้กลางอันนี้ใกล้ครับจะเห็นรถคันใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าแล้วเรากดไประยะไกลนะครับแล้วความเร็วตอนนี้ วิ่งอยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะกดล็อกแล้วนะครับ อ่าผมล็อกจะล็อกความเร็ว ไปที่ประมาณแปดสิบนะครับ ความเร็วกำลังไต่ไปที่แปดสิบแล้วผมจะกดล็อกนะครับ อ่าผมกดล็อกแล้วปุ๊บ นะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้านะครับความเร็วแต่ รถวิ่งไม่ไม่ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เพราะว่ารถคันหน้าเขาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับ มันก็จับรถคันหน้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะ อ่าเดี๋ยวผมตั้งความเร็วขึ้นไปอีกสักหน่อยนึง เพิ่มโดยการดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ นะครับดันขึ้นไปของมิตซูจะง่ายหน่อยนะครับไม่ต้องกดปุ่มดันเอาเลย ดันเอางี้ตรงนี้ความเร็วที่โชว์ ตั้งไว้ที่แปดสิบหกนะครับแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ ตั้งไว้ที่เก้าสิบนะครับแต่รถวิ่ง ที่เข็มไมล์ดูนะครับรถอยู่ที่แค่แปดสิบเพราะว่ารถคันหน้าใช้ความเร็วอยู่ประมาณแปดสิบนะครับ รถวันนี้รถเราก็วิ่งที่แปดสิบนะครับแต่ถ้าเมื่อไร อ่าเรดาร์จับไม่เจอรถนะครับเดี๋ยวผมจะลองออกนอก หักไปอีกเลนเลนหนึ่งนะครับเพื่อที่ไม่ให้มันอยู่ ในเลนเดียวกับรถคันข้างหน้านะครับจะจะเป็นยังไง อ่า
Lane departure.
อ่าเนี่ยครับ มันจะเร่งไปที่เก้าสิบนะครับที่เราตั้งไว้ เนี่ยครับความเร็วจะไปที่เก้าสิบแล้วเพราะว่ารถข้างหน้าไม่มีแล้วอยู่คนละเลนกันแล้วนะครับมันจับไม่เจอดูที่เลนไมล์ก็ไม่มีตัวรูปรถนะครับ
Lane departure.
อันนี้ผมจะกลับไปเลนที่ที่มีรถนะครับกลับไป
Lane departure.
อ่าพอกลับไปปุ๊บพอมันเจอรถคันหน้าใช่ไหมเรดาร์เจอความเร็วก็จะ ลงมาอยู่เท่าๆกับรถคันหน้านะครับ ตอนนี้รถคันหน้าก็วิ่งเร็วนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เหมือนกันแล้ว ก็จะวิ่งประมาณ เก้าสิบ ตามที่เราตั้งนี้ไป เรื่อยๆนะครับผม นะ นี่คือความสะดวกสบายของอ่าตัว adaptive cruise นะครับ คือขาเราไม่ต้องไป เหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกบ่อยนะครับ ถ้ารถคันหน้าเขาช้าลงเขาผ่อนลงมันก็จะเบรกให้เอง นะครับอ่าคันหน้าค่อนข้างไปเร็วแล้วนะครับ เร็วแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะกลับมาที่ซ้ายมือออกไปทางเลนซ้ายมือครับเพื่อไปจับรถคันหนึ่งที่อยู่ที่วิ่งช้ากว่า นะครับ ตอนนี้ไม่ มันยังไม่เห็นรถนะครับ
Lane departure.
นะยังไม่เห็นรถคันที่อยู่ข้างหน้าที่เปลี่ยนเลนมา เดี๋ยวมันเห็นแล้วมันจะเป็นรูปรถขึ้นมานะครับ ถ้ามันเจอ อ่าอันนี้เจอแล้วรถคันหน้าวิ่งช้านี่เบรกครับนะรถเบรก รถเบรกเองนะครับ ลงมาแล้วต่ำลงมาเรื่อยๆแล้ว นะครับเพราะรถคันหน้าช้าหรือความความเร็วที่ตั้งไว้คือเก้าสิบนะครับ แต่ตอนนี้รถวิ่งอยู่ประมาณหกสิบเห็นไหมครับ นะหกสิบ สิบห้า หกสิบหกนะครับ เพราะว่ารถคันหน้าเขามีความเร็วอยู่ที่นี้ที่เรดาร์เขาอ่านได้นะครับ เรดาร์เขาอ่านได้เท่านี้เขาก็วิ่งตามคันหน้าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นะครับ นะจะเป็นอย่างนี้เขาผ่อนเองนะครับเขาเหยียบเขาเบรกเขาเองครับ เนี่ยเห็นไหมเขาเบรกเองตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกสิบ ตามรถคันหน้าที่ช้า นะครับ แต่ถ้าเกิดผมหักออกขวาปุ๊บ ไม่เจอถ้ารถหายปุ๊บมันก็จะทำความเร็วกลับไปที่เก้าสิบ ที่เราตั้งไว้นะครับรถก็จะเร่งไปที่เก้าสิบ อ่ามันก็ค่อยๆเร่งไป อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยกลับไปที่เก้าสิบแล้ว นะครับ นะก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราขับไปเรื่อยๆมันก็จะช่วยให้เราแบบไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรบ่อยเกินไป นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นอ่าฟังก์ชันที่ อ่าให้ความสะดวกสบายพอสมควรเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวจะขับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว พอถ้าถึงไฟแดงจนรถคันหน้าจอดสนิท อ่าแล้วดูว่ามันจะเบรกจนสนิทไหมนะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับ อ่า นี่ครับข้างหน้าก็เป็นไฟแดงนะครับ แต่ไม่รู้จะเจอไฟแดงหรือเปล่า ถ้าเป็นไฟแดงรถก็จะจอดสนิทจะรอดูนะครับ ตอนนี้ตั้งความเร็วไว้ที่แปดสิบนะครับ แต่รถวิ่งจริงประมาณหกสิบเพราะคันหน้าเขา ช้าลงนะครับ อ่าดูนะครับ ตอนนี้รถเบรกเองนะครับ เบรกเองนะ ครับ เบรกเองนะนะครับ เบรกเองนะครับ ขาผมไม่ได้ไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับ เบรกเองนะ ตอนนี้ผ่อนลงเรื่อยๆแล้วตามรถคันหน้า เขาจะเบรกจนเบรกสนิทนะครับ จนจอดสนิท รถคันหน้าจอดสนิทแล้วนะครับ รถของเราก็ จอดสนิทแล้วนะครับ ปึ๊บ แล้วเขาจะมีเตือนกรุณาเหยียบเบรกนะครับ แล้วระบบยกเลิกเราก็ต้องเหยียบเบรกเองอย่างนี้นะครับ นะ ก็ระบบ A ตัวนี้ก็ถือว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างดีครับ นี่สมมติว่ารถไหลอยู่นะครับ ความเร็วไม่ถึงสี่สิบนะครับ ถ้ากดล็อกปุ๊บ ครับ ดูนะครับ รถข้างหน้ากำลังไหลไปนะครับ เราสามารถกดล็อกได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอถึง สี่สิบ มันจะวิ่งตามคันหน้าไป โดยที่ความเร็วคือที่ตั้งออโต้ขึ้นมาคือ สี่สิบ นะครับ เราสามารถเพิ่มความเร็วได้ที่นิ้วนี้นะครับ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆได้ไหมครับ นะ ครับ เนี่ยข้างหน้าเราตั้งไว้ หกสิบ นะครับ แต่วิ่งจริง สี่สิบ เอง เพราะว่ารถข้างหน้าที่เขาจับได้ความเร็วอยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับผม ก็ถือว่าเป็นระบบที่ฉลาดพอสมควรนะครับ เพราะว่าระบบนี้ก็มีมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ ในไทยเราก็มีใน Pajero ปี สิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ แต่รถที่ใช้ทดลองอยู่ตอนนี้เป็นรถอ่าไททันปี สิบหก นะครับ เราเอาระบบของ Pajero มาติดตั้งดูนะครับ ก็ใช้งานแล้วก็ถูกใจนะครับ เพราะว่ามัน ก็รู้สึกว่ามันฉลาดดี นะครับ มันฉลาดดี เนี่ยตอนนี้เราตั้งไว้ หกสิบ แต่วิ่งไม่ถึง หกสิบ เพราะว่าเขาวิ่งตามคันหน้า นะครับวิ่งตามคันหน้าอย่างนี้ นะครับผม แต่ถึงว่าระบบจะฉลาดแค่ไหนเราก็ไม่ควรประมาทนะครับ ฝากไว้กับระบบสักประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องคอยดูเอง อ่า นี้ก็เข้ามาจำลองในเมืองนะครับ เราวิ่งนี้เราล็อกรถคันหน้าไปแล้วครับ ความเร็วที่ตั้งไว้คือ สี่สิบ นะครับ แต่รถคันหน้าเขาก็วิ่งไม่ถึง สี่สิบ ที่เข็มไมล์ของรถเราก็ดูนะครับ ไม่ถึง สี่สิบ ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ระยะการตั้งห่างเราก็ตั้งมาที่กลางแล้วนะครับ วิ่งในเมือง นะครับผม ตอนนี้คือวิ่งตามรถคันหน้ามาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้รถเบรกเองนะครับ นี่คันหน้าก็จะจอด นะครับ มันจะเบรกเองนะครับ อ่า เนี่ยเบรกเองนะครับ ถ้ารถไม่หยุดนิ่งเกิน สอง วินาทีนะครับ เวลารถคันหน้าเคลื่อนตัวออกไป มันก็จะทำความเร็วขึ้นไปที่ สี่สิบ นะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ นะ แต่ถ้าเกิดรถหยุดนิ่งเกินกว่า สอง วินะครับ ระบบจะร้องเตือนให้เราเหยียบเบรก แล้วก็ระบบก็จะตัดไปเอง อย่างนี้นะครับ ถ้าวิ่งในเมืองก็สะดวกดี เราไม่ต้องคอยเหยียบเบรกบ่อย นะครับผม นะ ถ้ากรณีรถคันหน้าเขาไม่ได้จอดสนิท ค่อยๆไหลไปอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ เขาค่อยๆไหลไปแล้วเขาก็ ผ่อนลงแล้วเนี่ย รถก็เบรกเองนะ รถเบรกเองนะ ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ เนี่ย เบรกเองนะครับ นะ เนี่ย ถ้าหยุดนิ่งอย่างเงี้ย ไม่เกินสองวินะครับ ยังไหลๆอยู่เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวออกไป รถก็จะวิ่ง ไปที่ความเร็ว อ่า สี่สิบ เองนะครับ แล้วก็รักษาระยะห่างตามที่เราตั้งไว้เอง แบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยววิ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยความเร็วก็เล็กทำกันไปแล้ว อยู่ตอนนี้ยังไม่ถึง สี่สิบ ดี เพราะรถคันหน้ายังไม่ถึง สี่สิบ นะครับ ข้างหน้าเจอไฟแดงนะครับ นี้คงได้หยุดนิ่งนะครับ เนี่ย พอรถข้างหน้าเริ่มชะลอตัว รถหลักของเราก็จะเบรกนะครับ เบรกนะครับ นะ ความเร็วตกของเบรกเองนะครับ นะครับ นี่นะครับ ยังไม่หยุดนิ่งนะครับ อ่า รถข้างหน้าหยุดสนิทแล้วนะครับ รถของเราก็หยุดสนิทแล้ว เนี่ยครับ ข้างหน้าเหยียบเบรก นี่คือตัดเราต้องเหยียบเบรกเองแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ เพราะว่าเกินสองวินาทีนะครับ สอง สองหรือสามวินาทีนะครับ มันจะตัดระบบแล้วเราต้องเหยียบระบบเองนะครับ เหยียบเบรกเอง นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ การใช้ Adaptive Cruise ก็ ดีดีนะครับ ถ้าเกิดเราต้องฝึกให้มันชินหน่อยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ชินก็จะเสียวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าชินแล้วก็น่าจะช่วยในการขับขี่ในเมืองได้ ดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องปวดขามาก นะครับ ในกรณีเดี๋ยวหยุดหยุดไปปล่อยหยุดหยุดไปปล่อยอย่างเงี้ยครับ ก็ ที่ไปช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในกรณีติดรถติดไม่มากนะครับ รถแบบรถไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อย่างเขาออกตัวไปแล้วเงี้ยแล้วก็กดล็อก ความเร็วเลยเพราะเรดาร์จับเจอรถแล้ว มันก็จะวิ่งเนี่ยรักษาระยะห่างไปประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ล็อกและล็อกคันหน้าไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับผม